ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาที่เขาลำย่านะฮะ นั่นคือน้องณัฐมนต์นะฮะหันมาหน่อยครับ นี่อันนี้ผม ดี ซี ฮะจาก Channel DC Channel นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงกัน รอผมตัดตัดต่อแป๊บนึงฮะ อันนี้เราก็มาที่เขาลำย่าครับถ่ายรูปกัน ร้อนมาก ดำไปนิด นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็นภูเขานะครับ นี่หินครับ ไปแล้วมันไปแล้วไปไกลแล้วครับ ตามไม่ทันครับ ตรงนี้ต้องใช้แมสนะครับ ขึ้นทางไหนวะ โอ้ยไม่รอเลยเว้ย ไม่รอเลย ณัฐมนต์ โอ้โห ไม่รอเลย ซ่า ซ่า ไม่รอเลยนะครับไปคนเดียวโดดๆเลยครับ รู้สึกว่าเขาจะร้อนนะครับ ใส่เสื้อดำมาด้วยครับนี่ วันนี้มาที่ไหนกันครับ ณัฐมนต์
ต้องมาหลบร้อนก่อนนะคะตอนนี้
เฮ้ย ร้อนแรง Sit here
ไปหลบตรงนี้ดีกว่า
นี่เย็นดีเนี่ย
มันหลบอยู่นี่นี่เอง
ตามติดชีวิตเซเลบนะครับ เซเลบริตี้ ใครเป็นแฟนกับเธอห้ามออกสื่อนะครับ เฮ้ยเย็ด
ตรงนี้มันตรงที่เราจะมาแอบ
ทางนี้
อุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยต้นอะไร
อ่า ตรงนี้คือที่เราจะมาแอบนะครับ มันคือ